คือเราอะไปเจอร้านร้านนี้ก่อนเวลาที่เขาจะให้ F อะประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง คือเขาว่าลงเป็นโพสต์ก่อนว่าเออเขาจะมีการ์ดมาปล่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวให้ F แต่ละใบมีไม่เท่ากัน แล้วเราก็หันไปเห็นแบบเหลือบไปเห็น เอ ซี ซี Mark ใช่ไหม แล้วเราอยากได้มาก เราก็เลยแบบเข้าไปส่องเลยว่าเขาจะแบบลงเมื่อไหร่ ขายกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตอนเขาลงจริงๆอะทุกคน ก็คือไม่มีคนเหมือนแบบไม่ได้มีคนให้ความสนใจแอคนี้เท่าไหร่อะแล้วเขาก็เลยตกใจมากว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่มีคนสนใจหรออะไรเงี้ย เราก็เลย F Mark ใบนี้มาได้นะแบบ oh my god แล้วในใจก็คือแบบกลัวมาก กลัวโดนโกงมากพูดตรงๆ เพราะว่าเออเดี๋ยวนี้ด้อมเราก็คนโกงเยอะเนอะ ก็เลยแบบโอ้ใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่าแอคเขาแบบไม่ได้แบบขายของเป็นปกติอะคือแบบนานๆทีจะขาย แต่ว่าก็ได้ใบนี้มาทุกคน ซึ่งได้มาในราคาที่ถูกมาก คือถูกกว่าที่เคยเจออะเขาได้ราคามาประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ส่ง อี เอ็ม เอส นะ ใบนี้นะมันเกิดจากการที่เราอะส่องแท็กตลาด แล้วก็ไปเจอคนลงขายอะไรเงี้ยแล้วคือใบนี้มันอยู่ใน list ที่เราอยากได้ ถ้าทุกคนดูคลิปที่แล้วใช่ไหมมันก็จะเห็นว่าเราอะอยากได้ใบนี้เพราะว่ามันมีใน list ก็คือเป็นบั้มเป็นเจโน่ปกเดี่ยวในบั้มญี่ปุ่น เราก็อยากได้มากแล้วทีนี้คนก็จะขายแบบที่เห็นก็จะมาสามสี่ร้อย up อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะเจอใบนี้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ใช่สองร้อยห้าสิบเราก็เลยตัดสินใจซื้อทันทีเลยทุกคนทั้งที่มันเกินโควต้าเราไปแล้วนะ คือเราอะตั้งโควต้าไว้ว่าเราจะ F การ์ดต่อเดือนไม่เกินสองใบแต่ว่าเราอะ F ไปแล้วห้าใบเดือนนี้ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาน้องๆตุ๊กตามาแนะนำตัวนะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย